สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมนะมานำเมล็ดลงในฟองน้ำปกตินะคะ ซึ่งตอนนี้โบได้หว่านเมล็ด บนฟองน้ำนะคะ โดยที่ยังไม่ได้เรียง หยิบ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 ใส่ในฟองน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ด ที่โบได้โรยไว้นะคะ ตอนช่วง เย็นของวันพฤหัส อ่ะช่วงเช้าของวันพฤหัสนะคะคุณผู้ชมเช้าของวันพฤหัสพอเช้าวันอ่า พอเย็นวันศุกร์วันนี้โบก็จะเอาลงฟองน้ำเพื่อที่จะเอารอรับแสงในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งการ เพาะเมล็ดของโบนะโบก็ไม่ได้เพาะในกล่องพลาสติกที่รองด้วยกระดาษทิชชู่แล้วนะคะคุณผู้ชมโบก็ใช้วิธีการหว่านบนฟองน้ำเลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็งอกง่ายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาใส่ห้องมืดก็ได้ เวลาเราหว่านเสร็จเราไม่ต้องเอาอะไรปิดก็ได้นะคะ อันนี้โบหว่านแล้วก็วางไว้ในร่มปกตินะคะคุณผู้ชมวันสองวันมันก็งอกแล้วนะคะ พอนั้นเราค่อยจะมาหยิบลงในฟองน้ำในช่องปกตินะคะคุณผู้ชม การเพาะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่า ใครอยากจะลองเพาะใส่กล่องพลาสติกที่รองด้วยกระดาษทิชชู่เหมือนคลิปที่โบเคยทำไว้นะคะ แบบนั้นก็ได้เหมือนกันแบบนั้นมันก็จะได้รากที่เรียงไปในในแนวทางเดียวกันนะคะคุณผู้ชม โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ของโบโบก็จะมีเป็น forceps นะคะ หรือว่าแหนบนะคะ มันก็จะมีแบบ ปลาย งองอแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นปลายตรงแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นแหนบเป็นอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องเหมือนโบก็ได้นะคะ อันนี้โบได้ซื้อมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ อันละประมาณ กี่บาท ไม่มั่นใจนะคะ ลืมไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันพอดีมือพอดีมือหยิบนะคะ ข้างนี้หยิบข้างนี้ใช้แหวกฟองน้ำอันนี้มันก็ง่ายนะคะ อันนี้โบก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้โบก็เพาะไว้ห้าชนิดนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีทั้ง Green Oak Red Oak Cos Mini Cos แล้วก็ Finlay นะคะ โบก็จะมาเริ่มเอาลงเลยนะคะ เอาลงเบาๆนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องอะไรดีนะคะอ่า มีคุณผู้ชมนะคะ มือใหม่หลายๆท่านนะคะ ชอบเข้ามาถามโบว่าเนี่ย ปลูกแล้วไม่ค่อยโตเลยทำไมไม่ค่อยโตนะคะ โบนะไม่รู้ว่าจะตอบยังไง ปลูกยังไงถึงไม่โตนะคะ คุณผู้ชมต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ให้เวลาเขาใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า ผักสลัดเนี่ยเขาโตวันต่อวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำตามนะคะวิดีโอ แล้วอ่า มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ ลองไปสักรอบหนึ่งก่อนว่าที่เราทำน่ะมันเป็นยังไงแล้วพลาดตรงไหนหรือเปล่า พอรอบที่สองที่สามเนี่ยเราค่อยเราอาจจะรู้แล้วนะคะว่าเนี่ยเราทำผิดตรงนี้ตรงนี้นะคะ ซึ่ง ปัจจัย มันก็มีหลายๆอย่างนะคะที่ที่ทำที่แบบทำตามคลิปวิดีโอแล้วมันก็ยังไม่งอกไม่งามอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมอันดับแรกเราต้องมาดูว่า เมล็ดที่เราซื้อน่ะ มีคุณภาพหรือเปล่างอกดีหรือเปล่านะคะงอกภายในหนึ่งวันสองวันหรือเปล่าหรือว่าไว้ สามสี่ วันแล้วยังไม่งอกอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมมันก็เป็นมีส่วนนะคะที่ทำให้ผักของเราโตช้านะคะคุณผู้ชมหรือว่าอาจจะไม่โตเลยเนี่ยค่ะเพราะว่าเนี่ยเมล็ดที่โบใช้ก็คือวันสองวันมันก็งอกแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็มีส่วนนะคะตัวนี้บางท่านนะเห็นแก่ของถูกนะคะอาจจะแบบ สามสี่ร้อยเมล็ดพันเมล็ดอะไรแบบนี้แค่สิบบาท อ่าแปดบาทอย่างนี้นะคะลองซื้อมาใช้อันนี้ก็ โบก็ไม่ได้โจมตีหรืออะไรนะคะมันอาจจะเป็นเมล็ดเก่าเก็บแล้วก็ได้นะคะที่เขาให้เยอะๆนะคะหรือว่าเป็นเมล็ดที่ ไม่ไม่ไม่ได้คัดเลือกนะคะหรือว่าเป็นเมล็ดที่ได้จากแม่พันธุ์อ่า ไม่สมบูรณ์อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกบางบางทีน่ะ เมล็ดเยอะนะคะของดีอยู่ก็มีก็ลองซื้อหลายๆเจ้าดูนะคะ เราซื้อเจ้านี้มาอ้าวงอกไม่ค่อยดีเลยนะคะเราก็ไปซื้ออีกเจ้าอื่นนะคะมาทดลองดูนะคะอันนี้ก็ไม่เสียหลายเพราะว่าเมล็ดเนี่ยส่วนมากแล้วเขาก็ ขายที่งอกดีๆหน่อยนะคะ ก็จะมี สองสามร้อยเมล็ดนะคะยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่าหนึ่งร้อยเมล็ด ยี่สิบบาทสามสิบบาทอย่างนี้ก็มีนะคะอันนี้ก็เป็นเมล็ดที่เขาเก็บมาจากแม่พันธุ์ต้นแม่พันธุ์นะคะที่สมบูรณ์อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ มีส่วนเมล็ดก็มีส่วนนะคะ แล้วก็อะไรอีก น้ำที่บ้านคุณผู้ชมนะคะน้ำที่บ้านนะแหล่งน้ำของเราใช้ใช้จากแหล่งไหนนะคะเป็นประปาเป็นบาดาลนะคะซึ่งน้ำแต่ละที่เนี่ยมันก็มีค่ามีค่า <laughs> มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างต่างกันนะคะ ซึ่ง อย่างเช่นนะคะที่บ้านโบนะใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะก็คือขุดบ่อบาดาลใช้ขึ้นมาใช้เองอย่างนี้นะคะ อ่า ค่า พี เอช ของที่บ้านโบก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะคะเจ็ดหรืออาจจะเจ็ดกว่าๆแต่ว่าโบก็ปลูกได้ปกติไม่มีรากหยิกไม่มีราก อ่าไม่มีรากเหลืองรากอะไรนะคะอ่าถ้าถ้ามันจะเป็นบางทีก็ขึ้นอยู่ที่ว่า น้ำในถาดน้ำในกล่องมันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือว่ามันอุ่นขึ้นนั่นเองนะคะที่บ้านโบรากเหลืองรากหยิกถึงจะเป็นนะคะแล้วก็อาการรากเน่าเนี่ยก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนซะมากกว่านะคะคุณผู้ชมการเพาะเมล็ดอะไรแบบนี้ก็ปกตินะคะไม่มีอะไร แต่เมื่อเทียบกับบางที่นะคะใช้น้ำบาดาลเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แต่ว่า ค่า ค่าความเป็นกรดเป็นด่างใช่ไหมคะ เขาเรียกค่าอะไรเอ่ย น้ำมีค่าความเป็นด่างมากไปใช่ไหมคะ ขอโทษด้วยนะคะที่โบพูดผิดนะคะ มีค่าความเป็นด่างมากไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรานะปลูกผักได้ยากนะคะคุณผู้ชม แค่เพาะแบบนี้ก็ เพิ่งย้ายลงแบบนี้ก็เน่าไปแล้วนะคะ หรือว่าเพาะ สวยๆแล้วแต่ พอให้ปุ๋ยหรือว่าพอเราย้ายไปกล่องอนุบาลหรือว่ากล่องปลูกอย่างเงี้ยก็มีอาการที่จะรากเน่าหรือว่ารากเปื่อยโดยที่ไม่รู้สาเหตุอะไรนะคะคุณผู้ชม หรือแม้แต่ว่า ปลูกไปสักพักนะคะ ช่วงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะคะ จะย้ายขึ้นกล่องปลูกแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย รากไม่มี <laughs> รากไม่งอกนะคะคุณผู้ชมราก ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ อันนี้ก็สันนิษฐานว่าค่าค่าน้ำอาจจะ ค่า พี เอช สูงไปนะคะ ค่าที่พอดีที่เขาแนะนำให้ใช้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่เขาแนะนำให้ใช้ก็ไม่เกิน ประมาณ หกจุดห้า หรือเปล่า หกจุดสอง ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าค่าที่ต่ำกว่านั้นโบก็ไม่รู้ว่า ปลูกได้ไหมนะ โบคิดว่าน่าจะปลูกได้นะคะ แต่ว่าไม่ให้ค่าน่ะ สูงเกินไปนะคะคุณผู้ชม อันนี้ค่าน้ำที่บ้านของเราก็มีส่วนนะคะ ถ้าเป็นน้ำบาดาล แล้วก็เป็นถ้าบ้านคุณผู้ชมใช้เป็นน้ำประปาอย่างนี้นะคะ เพื่อนอ่า เพื่อน หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้อ้าวทำไมปลูกน้ำประปาก็ยังได้ทำไมเราใช้น้ำประปาเหมือนกันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ประปาหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะคะ คนคนดูแลก็คนละคนใช่ไหมคะคุณผู้ชม แล้วทีนี้นะ การใส่ คลอรีนหรือว่าอะไรยังไงนะมันมันก็ต่างกันใช่ไหมคะคุณผู้ชม บางหมู่บ้านใช้น้อย บางหมู่บ้านใช้เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็เป็นเป็นเหตุเหมือนกัน <laughs> เป็นเหตุให้ปลูกผักไม่งามไม่โตเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อะไรอีก พวก รากเหลืองนะคะ น้ำฝนพูดถึงเรื่องน้ำฝนนะคะทีนี้ปลูกไปสักพักใช่ไหมคะ ฝนตกลงมาใส่ แล้วก็แช่อยู่ในนั้นนานๆนะคะ โดยที่เราไม่ได้ตักออกหรือว่าเราไม่ได้เพิ่มปุ๋ยอย่างนี้นะคะ รากของเรารากผักสลัดของเราจะมีอาการเหลืองๆนะคะคุณผู้ชมรากเหลืองๆแต่ว่าถ้าใบไม่เหลืองไปด้วยนะไม่ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตว่ารากเหลืองแล้วใบเหลืองเลยเนี่ย อาจจะมีปัญหาแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ารากเขาอาจจะ ดูดซึมธาตุอาหาร ไปใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ไม่มีโรงเรือนหรือว่ามีโรงเรือนอยู่นะคะแต่ว่าฝนสาดใส่บ่อยซะเหลือเกินนะคะอันนี้เราก็ต้องคอยสังเกตไปด้วยนะคะไม่เช่นนั้นผักจะเก็บแล้ว ก็ไม่ได้เก็บ เพราะว่ารากมีปัญหานะคะคุณผู้ชม ก็ระวังไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกนะที่ทำให้ผักไม่โต แล้วก็ ช่วงหน้าร้อนนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีปัญหาเยอะมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเนี่ยเราเพาะไปนะคะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย เราเราใช้ถาดแบบ เขาเรียกว่าอะไรถาด ถาดมันเตี้ยนะคะคุณผู้ชมถาดมันเตี้ยแค่ความสูงมันแค่ประมาณหนึ่งนิ้วเองนะคะแล้วทีนี้น่ะ แดดแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะคุณผู้ชมบางคนน่ะ วางไว้กลางแจ้งเติบโตได้ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยประคบประหงมยังไงก็โอ้ยผักไม่งอกเอาออกแดดก็ตุยเย่ <laughs> อันนั้นก็มีปัญหานะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่า แดด มันมันทำความร้อนแล้วทีนี้ มันก็มาสะสมอยู่ที่น้ำกับถาด นะคะซึ่งถาดพลาสติกนะมันมีคุณสมบัติที่ กักเก็บความร้อนดีอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องรากหยิก ดีมากๆเลยนะคะช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้นกล้าแบบนี้ก็จะเป็นรากหยิกรากกุดรากรากที่มันออกมามันจะมีลักษณะเป็นแข็งๆนะคะคุณผู้ชม มีลักษณะเป็นแข็งๆแล้วก็ที่ปลายปลายของ อ่ะรากเนี่ยก็จะมีจุดเป็นดำๆนะคะ แต่ว่าเท่าที่โบปลูกมาเนี่ยโบก็เคยเจอนะคะเป็นรากแข็งๆเนี่ย เกิดจากว่าโบน่ะวางไว้กลางแจ้งนะคะวางไว้กลางแจ้งแล้วก็น้ำมันร้อน มันก็มาเก็บ กักเก็บอยู่กับน้ำอยู่กับถาดแล้วพอทีนี้รากของกล้าสลัดน่ะรากของต้นกล้าน่ะมันลงไป ลงไปแล้วก็ไปเจอกับก้นถาดที่มัน อุ่นๆร้อนๆของแดดนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้รากเนี่ยหยิก เป็นรากแข็งๆนะคะเป็นรากแข็งๆได้เหมือนกันนะคะ หลายหลายคนก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาก็คือพอเพาะไปอย่างนี้อ่า เริ่มอ่ามีใบที่มีใบขึ้นมาประมาณ สามสี่ วันเนี่ยก็ ย้ายลงไปอ่ากล่องโฟมนะคะคุณผู้ชมเอาไปลอยในกล่องโฟมได้เลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะช่วยให้รากน่ะ ยาวสวยได้ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ารากมันก็จะอิสระมากกว่าที่ พอลงไปอ้าวตันแล้วนะคะ พอลงไปแล้วก็เจอถาดเลยนะคะ ส่วนที่เราย้ายลงกล่องโฟมแล้วพอลากลงไปก็เจอแต่น้ำนะคะ คุณผู้ชมมันก็ลอยละล่องอยู่ในน้ำสบายนะคะ ไม่มีอะไรมาปิดกั้นรากที่จะออกไปหาอาหารได้นะคะ อันนี้ก็มีส่วนนะคะ ถาดก็มีส่วน แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีโรงเรือนนะคะ เราก็เอาไว้ในโรงเรือนก็ได้นะคะ ถาดเล็กๆ เพราะว่าแบบนี้โบก็ใช้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโบเนี่ยมีโรงเรือนไว้วางนะคะ โบมีแสแลน โบมีพลาสติกมุงนะคะ มันก็เลยไม่มีปัญหา แต่ว่าเราจะมาดูกันช่วงหน้าร้อน <laughs> อีกนะคะ มันก็แล้วแต่รอบนะคะที่โบปลูก บางรอบก็มีปัญหา บางรอบก็ไม่มีปัญหา เท่าที่โบพาคุณผู้ชมดูทุกวันทุกวันนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องเชื้อโรค เชื้อรา ใบจุดใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องนก เรื่องทาก เรื่องอะไรต่างๆนานานะคะ คุณผู้ชม ซึ่งเราก็ต้องแก้ไขปัญหารายวันไปนะคะ ไม่มีใครที่ไม่มีปัญหานะคะ คุณผู้ชม ซึ่งจุดประสงค์ของโบก็คือ เอาความจริง <laughs> ออกมาพูด เอาความจริงที่เกิดขึ้นกับ กับชาวสวนที่ต้องเจอนะคะ คุณผู้ชม โบเจออะไรโบก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เจออะไรก็เล่าให้คุณผู้ชมฟัง แก้ปัญหาได้บ้าง ไม่ได้บ้างนะคะ ก็เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ บางทีสิ่งที่มันสวยงามเบื้องหลังมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เรื่องการลงทุนเนี่ย หลายๆคนเนี่ยอยากจะทำเป็นอาชีพเลย โบอยากแนะนำให้ลองน้อยๆก่อนนะคะ ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย เขาชอบผักที่เราปลูกหรือเปล่านะคะ ชอบผัก อ่า สลัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาก็อาชอบที่จะปลูกผักกินเองนะคะ ไม่ชอบซื้อ ถ้าขายอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้ เรา เราแทบจะขายไม่ได้เลย เราก็ต้องออกไปขายตลาด ซึ่งถ้าใครไม่ ไม่มีเวลาอย่างเช่นโบเนี่ยมีงานประจำไม่ได้มีเวลาแบบเอาออกไปขายตลาดไปเอา เอาออกไปขายที่อะไรยังไง มันก็จะลำบากหน่อยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้โบอาศัยว่าถ้าอยู่โบนะอยู่กับบ้านตัวเองนะคะ ถ้าลูกค้าจะมาซื้อก็แวะมาซื้อที่บ้านนะคะ อาจจะเป็นตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้ หรือว่าอ่ะโบก็เอาไปให้ป้าขายนะคะ ที่ในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าป้าอยู่บ้านตลอดนั่นเอง เนี่ยเมื่อกี้พูดเรื่องว่าผักไม่โตเนี่ย จนเลยเถิดมาถึงการขาย <laughs> นะคะ คุณผู้ชมก็นี่แหละมาเล่าสู่กันฟังนะคะ พูดไปพูดมาเนี่ยก็จะเสร็จแล้วนะคะ มีอะไรอีกหน้าที่ทำให้ผักไม่โตนะคะ อ่า แล้วก็เรื่องปุ๋ยนะคะ คุณผู้ชมเรื่องปุ๋ยเรื่องการให้ปุ๋ยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคลิปโบก็จะพูดบ่อยมากว่า คุณผู้ชมซื้อปุ๋ยจากร้านไหน ให้ถาม ร้านที่คุณผู้ชม ซื้อมาว่าให้ปุ๋ยเนี่ยใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ามาดูคลิปโบแล้ว โบบอกว่าให้ใส่ สามซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ แต่ว่าปุ๋ยที่คุณผู้ชมซื้อมาน่ะเขาอาจจะให้ใช้แค่ สองซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร หรือว่า สองจุดห้า ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร อย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมบาง อ่าบางร้านก็อาจจะถึง สิบ ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร ในการปลูกผักสลัดนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมันก็จะมีปัญหานะคะ ปัญหาว่าเนี่ยรอบนี้เป็นผัก คุณโบอ่าผมปลูกอย่างนี้ผักใบเหลืองผักไม่โตเลยนะคะ ผมก็ใช้อัตราส่วนเท่าที่คุณโบบอกเลยนะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ร้านที่คุณผู้ชมซื้อมาอาจจะให้ใช้ถึง สิบ ซีซี หรือว่า แปด ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ได้ เพื่อที่จะให้ ค่า อี ซี เนี่ยมันมันได้เท่าที่เขาต้องการนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็ อย่าลืมก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าถ้าร้านไหนที่เขาแนะนำให้ใช้ สาม ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร คุณผู้ชมก็ ทำตามโบได้เลยนะคะ ก็คือการ เพาะผักสลัดเนี่ยใช้โบนะให้ให้ปุ๋ยตอนช่วงผักอายุ สี่ห้า วันนะคะ คุณผู้ชม หรือว่าถ้าไม่มีเวลาให้ในช่วงนั้นก็อาจจะเป็น เจ็ด วันก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากเลยไป แปด วัน เก้า วันแล้วค่อยให้เนี่ย โบรู้สึกว่า ต้นกล้านะมันมีใบแล้วมันควรที่จะได้รับธาตุอาหารแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าให้หลังจากนั้นมันอาจจะแคระแกนไปก็ได้ มันอาจจะต้นแข็งๆนะคะ ต้นแข็งๆ แล้วก็ โตช้านะคะคุณผู้ชม แล้วก็การย้ายขึ้นกล่องอนุบาลอย่างนี้บางรอบโบก็ เจ็ดแปด วันโบก็ย้ายขึ้นกล่องอนุบาลแล้วนะคะ หรือว่าบางทีน่ะ ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยโบก็อาจจะ สิบสี่ สิบห้า วันค่อยย้ายลงกล่องอนุบาลก็ได้นะคะคุณผู้ชมการย้ายลงกล่องอนุบาลเนี่ยโบว่ามัน มันดีนะคะคุณผู้ชมมันดีมากๆ เพราะว่ามัน เราแยกผักไว้เนี่ยลงไปในกล่องอนุบาลเนี่ยรากมันก็อิสระใช่ไหมคะคุณผู้ชมรากมันอิสระหาอาหารได้ดีนะคะ ไม่ต้องแย่งกันอยู่ในถาดแบบนี้จนถึง สิบสี่ สิบห้า วันนะคะคุณผู้ชมมันก็จะทำให้ผักของเราโตไวเหมือนกันนะคะ อันนี้พูดมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวโบจบคลิปไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันเดี๋ยวโบหลังจากนี้ก็จะทำไปไว้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรมาพูดคุยนะคะ เดี๋ยวโบก็จะ นำมาคุยกันอีกนะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัว เอาเมล็ดลงในฟองน้ำให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าจะคุยจนเอาเมล็ดลงฟองน้ำเสร็จน่าจะนานเกินไปนะคะ คุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ แล้วก็พูดคุยกัน ซึ่งคอมเมนต์โบก็หมกไว้ สี่ห้า วันแล้วยังไม่ได้ไปตอบนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่า อ่ากำลังทำ YouTube อีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องเป็นช่องกินนะคะ คุณผู้ชมชื่อว่าช่องสาวโบ ช่องสาวโบก็ฝากคุณผู้ชมไปติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นคลิป ทำคลิปกรีนเลยไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะคะ ก็แต่ว่าคงไม่ทิ้งการปลูกผักเหมือนเดิมโบก็จะปลูกผักไปเหมือนเดิมนะคะ มีอะไรก็มาพูดคุยให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ